กราบสวัสดีตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อ้าว หักแล้วนี่นะ มันหักแล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้แล้ว พากันลงไปแก่เอาไม้ขึ้นสิมาเฮ็ดหม่องห้องหม่องล้างถ้วยไว้นี่แหละ ข้างๆ ห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้มันไหลลงมาทางคอกหมูพี้เลย บ่อยากให้มันไหลออกไปทางหนทาง เช้านี้ก็หวนซะเหลือเกินค่ะ กันเก็บกันกวาดจ้าพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้ค่ะ ตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วสิทำความสะอาดบ้านอีก ข้างเฮือนข้างซาน ให้มันเป็นแปนนะจ้า เฮือนขี้ร้ายก็บ่ได้ให้มันหกมันเหื่อนะคะ <laughs> เนาะ เพิ่นขี้ร้ายจะได้แห่งกระตือมมอง เก็บกวาดค่ะ แต่ว่าเดิ่นเฮากว้างเป็นการเป็นงานกันพี่น้องเอ้ย เดิ่นมันกว้าง มันบ่แคบบ่แออัด <coughs> บางบ้านบางเฮือนเขาเจ้า บ้านเขาเจ้าจี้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 กันนะ โอ้ บ่มีหนทางไป เลยปิดหนทางบางเทื่อ แต่อันนี้คันเป็นการเป็นงานกันห้วย ลงหมอลำได้พุ้นนะคะ เดิ่นเฮือน นี่ละค่ะ กับไอ้รถวีโก้คอยาวคู่ใจนะคะ นางสีนะคะ ไปเอาไม้ในคอกงัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาฮองหม่องเฮาเสียน ตั้งก่อน มาขนลงจ้ะพี่น้อง มานี่ ขนไม้ลงก่อน
เฮ็ดฉากหมอลำ เฮ็ดฉากหมอลำซิ่งพี่น้อง สวัสดีเด้อ
เสื้อของนั่นเลย โกนมันละ มันไก่ของน้ำพ่นบ่ ก็ตอดมันออกมา มันจะถึงไหม ทำไมตัวที่มัน
แม่นใส่ซับได้อยู่ดอก เอาขึ้นเบิ่งละไหม ขึ้น แต่เขาสิเหยียบเดืองที่ว่าเขาต้องตอกบ่ ตอกตะปูอยู่ ถ้าบ่ตอกเขาเหยียบเดืองเลยเฮ้ย มันมีตะปูอยู่ มันต้องใส่สามอัน ถ้าบ่ย้านเขาเหยียบเดือง
มันบ่มีสามอันนี่
อันเด้
ฮะ
อันเด้
อ๋อ ตัวกะนั่น คันใส่สามอัน เขาก็ต้องเอาย้ำออกไปครับพูดนี้
บ่ ไม้แป้นเนี่ยมันได้สามอยู่แล้ว
เดี๋ยวออกกัน พักโฆษณาก่อน กวาด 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 ถู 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 ทา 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 เนี่ย บ่ทันได้ป่งไก่ซ้ำ จักสิป่ง อ้าว จะเป็นลมบาด นี่แหละพี่น้องเอ้ย กาดไว้ส่ำนี้ละจ้า หม่องล้างถ้วยนะคะ ให้มันไหลลงพุ้นเลย เพราะว่าบ่อยากให้มันไหลลงไปทางหม่องเขาเจ้าเฮ็ดถนน ย่านมันอันนี้อันนั้นก็ เอา สุมค่ะ สุม ควันทำสีควัน อันนี้ก็จักควันอีหยัง เฮ้ย คือจังว่าอยู่นำเขาคือบ่ได้หวนได้หน ป่งไก่น้อยก็มันไก่ออกเบิดเลย
ตัวนี้สิบ่รอด
โอ้ย ยุงหินกิน บ่ได้ย่างดอกอันนั้นนี่นะ เห็นหุงเห็นเฮือง
ให้หลายนั่น
หนึ่ง มาต่อ สอง
สามแม่พี่น้อง นี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อ 11 12 13 14 15 จ้ะ โอ้ย 15 ตัว มา มา ลงมา อย่าละ อย่าตอด 15 ตัวเลย อีก ไข่อีกใบหนึ่ง กำลังบอก จะขังยังไง เราจะขังใส่ซุม โอ้ย
โอ้ เป็ดยังหลายอยู่เด้อ ซุมเจ้าเป็ดยังหลายอยู่ ไผต้องการเป็ดก็แชทมาเด้อ บ่มีเป็ดตัวใดไข่สักโตแล้วบัดนี้ เบิดงวดนี่ก็คือสิบ่มีละ รอมันผสมพันธุ์อยู่ โอ้ย มีแต่โตงามๆ มีพี่น้องบอกว่าเป็ดตัวสีขาวไม่ต้องขาย เอาเป็นทำพันธุ์เลย เพิ่นว่า โอ้ ขายไปนำละส่วนหนึ่ง <laughs> ยังหลายโตอยู่พี่น้อง จักหน่อยมันก็ถืกแดดไว้หม่องนั้นนะ นี่ปลาลูก
ไก่น้อยตาย
มันคือมาสะมื้อนี่
มันไปแล้ว
นะ
มันไปแล้ว ไปพักแล้ว
อ๋อ พักแล้วบ่
ไปเก็บปุ๋ย
เดี๋ยวแล้วเรียกก็จังสิให้ลำไยลงมาเก็บคือลงบ่อน้ำ
มื้อนั้นไปแว่บ่าวจิ๋วกับเจ้าบ่อยู่มื้อน่ะ
นี่ทะเลว่าสุพรรณ
โดย โดย ไก่ถ้าแม่นว่ามันบ่ตายแล้วมันได้เบิดนะพี่น้อง หลาย เต็มคอก มันตายตาปุงตาโปไป มันง่อยๆ แงๆ อันที่จริงอันหัวอาหารให้กินแบบเต็มที่เลยเด้พี่น้อง ไก่มันใหญ่สะ บัดสุดท้ายเหลือไก่
เสียหลาย โอ้ย หาล้างกันนี่ เทใส่รถเธอแถวมัน อันนั้นนะมันจังบ่เหม็น มื้องานนี่ย่านเขาเหม็น แกรบแถวนี้ก็เลย เทใส่น้ำในถังทางนั้นมันเป็นน้ำน้อย ขาดเบิด อวด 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 สิเข้าไปเกี่ยวใบนะให้งัวก่อน โอ้ย น่าหนอ หมูเอ้ยหมู สั่งมาบ่เป็นราคาแท้เนาะ หมูเด้ จังว่างาม บ่เป็นราคาได้จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่แมงอะหยังบะ แมลงไม้ตายแล้ว มันเยอะมันแยะ นี่พวกใบตองนะก็ โอ้ย มันปิวมัน ได้กวาดจุ โพดโพ เช้านี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละค่ะ เก็บกวาดไปนำมื้อละนิดละหน่อย ประมาณเหลืออีก 9 มื้อแล้วนะนี่ ก็เตรียมเฮ็ดหม่องล้างถ้วยล้างบ่วงล้างชามไว้นำจ้ะ บัดฮอดมื้อมันแล้วจักสิบ่ได้แล่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ หม่องเขาล้างถ้วย ฮอดมื้อจั่งเฮ็ดหม่องมุงเอาผ้าอันนี้มากั้งเอานะคะ ไป จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ช่องเจ๊สีสองผัวเมียหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเตรียมงานเตรียมงานค่ะ เผาค่ะ เผา จุดๆ เดี๋ยวจะเข้าไปเกี่ยวอันนี้ให้งัวกินอีกก่อน ตามคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเด้อจ้า